มาแล้ว มาออกมาแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดห้องนะลูกออกมาแล้ว แล้วพวกที่เดินเข้าไปในห้องนี่คืออะไรกันนะคะ ไปออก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 ไป ออกไปออกไป อันนี้คือสภาพพื้นในห้องนะคะ เต็มไปด้วยขน ทรายแมวแล้วก็ อันนั้นหนูกินข้าวกันหรือหนูเททิ้งนะลูกทำไมมันหกกระจายกระจายอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดกันนะคะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดกันแล้วนะคะ ออกห้องกันหมดยังเนี่ยลูกๆออกมาแล้ว มีออกได้แล้วนะ ไปจุ๊บ ลูกแก้วไปก่อนเร็ว ตัวเล็กออกไปก่อนเร็วเดี๋ยวแม่ขอทำความสะอาดห้องก่อน อยากโดนดูดเข้าไปไหมบิม เนี่ยทุกคนเราได้เครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่มานะคะ ตัวนี้เราจะบอกว่ามันดีมากแบบอย่างบ้านเราอ่ะคือต้องทำความสะอาดทุกวันเน้นว่าทุกวันเลยนะคะเพราะว่ามีทั้งฝุ่นแล้วก็พวกขนแมวเศษอาหารเศษทรายอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยพวกแมวเด็กๆอ่ะสร้างเรื่องกันทุกวันนะคะคือจะบอกว่าไม้กวาดเนี่ยเอาไม่อยู่นะทุกคนตัดทิ้งไปได้เลยต้องใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นเท่านั้นเท่านั้นจริงๆ เพราะว่าถ้ากวาดไปเนี่ยบางทีก็คือขนมันฟุ้งมากทั้งฝุ่นทั้งขนอะไรอย่างเงี้ยทีน้ำจากน้ำพุหกกระเด็นน้องขย้อนก้อนขนออกมาคาบอึคาบฉี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็ดก่อนนะคะ บางทีที่แบบเหนื่อยมากๆเลยเนี่ยคือพวกแมวเด็กอ่ะคนนั้นเขาจะเอาของเล่นไปไหนอ่ะ แก๊งแมวเด็กตัวเล็กเนี่ยเขาบางทีเขายังขับถ่ายไม่เป็นที่ก็ทำให้พื้นเป็นคราบเป็นรอยหรือแม้แต่แมวโตเองก็ตามที่พวกขนยาวอื้อติดตูดมาอย่างเงี้ยก็ชอบเอาตูดไปไถพื้นนะทุกคน ตัวนี้นะคะคือ Roborock Dyad นะคะ มันดีมากอะทุกคน คือเครื่องนี้สามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้ทั้งแบบเปียกและแบบแห้งในทีเดียวเลย โดยเทคโนโลยี Dyad Power Motor Roller คู่ ที่ทำความสะอาดได้มากขึ้น ทำมาเต็มพื้นที่สามารถเข้าขอบผนังชิดกำแพงได้หมดเลยทุกคน มีแรงดูดเยอะมากถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ปาสคาลเลยนะคะ ต้องบอกว่าดูดสิ่งสกปรกหรือน้ำได้สะอาดหมดจดจริงๆ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้งานยากเลย เพราะว่าเครื่องนี้ทำงานได้แบบไร้สาย แถมหัวทำความสะอาดยังปรับทิศทางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้งานง่ายขยับซ้ายขวาสะดวกมากเลยทุกคน อันนี้เขาก็จะมีมาให้สามปุ่มนะคะ โดยปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มทำความสะอาดตัว roller ด้านล่างนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งเก็บน้ำสะอาดนะคะ เราก็จะใช้น้ำเปล่าปกติเนี่ยแหละ ใส่น้ำสะอาดเข้าไปในนี้ แล้วเวลาเครื่องทำงานอ่ะ เครื่องมันก็จะปล่อยน้ำลงไปที่ข้างล่างนี้เลย พอเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ มันก็จะดูดน้ำกลับเข้ามาที่แท้งเปล่าอันนี้ สมมติว่าตรงนี้คือฉี่ของน้องแมวนะคะ แล้วก็มีอาหารน้องแมวหกอยู่ อันนี้ก็จะใช้โหมด auto นะคะ โหทุกคนดู อันนี้คือแบบแค่รอบเดียวอะทุกคน แบบสะอาดเลยอะก็เนี่ยมันก็จะถูกดูดเข้ามาอยู่ในนี้อย่างนี้เลย พร้อมกับอาหารเม็ดของน้องที่เราสมมติว่าหกอยู่ตามพื้น หรือว่าจะเป็นรอยพญานาคใครน้องแมวใครอึติดตูดน้องหมาใครอึติดตูดแล้วก็เอาตูดไถพื้นอย่างเงี้ย และที่เราถูกใจมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือตัวเครื่องเนี่ยเขามีระบบทำความสะอาด roller เองได้ทำเองอัตโนมัติเลยอะทุกคน ไม่ต้องลำบากถอดหัว roller ออกมาล้างหรือมาตากให้ยุ่งยากอะคือมันทำความสะอาดเองในตัวเลยอะเราก็จะกดที่ปุ่มนี้เลยอันนี้ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่รักความสะอาดหรือว่าบ้านมีน้องหมาน้องแมวมีเด็กเล็กอะไรอย่างนี้นะคะ บ้านไหนที่จำเป็นต้องกวาดบ้านถูบ้านอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ไม่อยากทำหลายขั้นตอนไม่อยากให้มันแบบซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย เครื่องเนี้ยเครื่องเดียวอยู่อยู่จริงๆทุกคน อันนี้ก็คือถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ รับประกัน สาม ปีเต็มเลยนะคะ รวมแบตเตอรี่และมอเตอร์ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ช่องทางติดต่อและจัดจำหน่ายออนไลน์มีเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ มีทั้ง ไลน์ My Shop Shopee Lazada เจ ดี Central หรือแค่ search คำว่า Roborock ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะไปดูสินค้าตัวจริงนะคะ สามารถไปดูได้ที่ Central World ชั้น สี่ โซนด้านหน้าธนาคารได้เลยค่ะ